ดีค่ะเด็กๆในคลิปนี้มาพบกับครูออนนะคะ ครูออนสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาอ่านคำที่ใช้รอหันค่ะ อ่าความหมายของรอเรือสองตัวนะคะ อ่านว่ารอหัน เป็นพยัญชนะรอสองตัวเขียนติดกันนะคะ โดยรอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศนะคะ ส่วนรอตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตรากลนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านคำที่ใช้รอหัน มีหลักการดังนี้ค่ะ ข้อแรกเมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นอันนะคะ อย่างเช่นคำว่าพรรษา อ่านว่าพรรษา กันไกร อ่านว่ากันไกร บรรทัด อ่านว่าบรรทัด เด็กๆดูคลิปของครูออนแล้วนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ ครูออนมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ บรรทุกนะคะ เราก็อ่านว่าบรรทุกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสิบคำค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งครูออนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ